อาหารปลาอ๋อหยิบอาหารปลาไปแล้วก็หยอดสตังค์ตรงนี้
ใช่
อืม อันนี้ลูกอะไรนะน้ำเต้า
น้ำเต้าอินเดีย
น้ำเต้าอินเดียเนี่ยทีแรกมองไกลๆนึกว่าส้มโอ นึกว่าส้มโอนครชัยศรี
เพื่อนๆครับ คลิปนี้ที่เราอยู่ที่ The Antique Riverside Resort ริมแม่น้ำแม่กลองนะครับ จะพาเพื่อนๆมาสัมผัสบรรยากาศพร้อมกับ รับประทานอาหารเย็น ซึ่งแถบนี้เป็น อาหารชุมชนของชาวมอญนะครับ เดี๋ยวลองมาดูมีเมนูอะไรที่เป็นอาหารทางมอญบ้างนะครับ เราก็จะมานั่งรับประทานกันบนนี้ บน ริมแม่น้ำแห่งนี้นะครับ ชมบรรยากาศกันครับ
ดอกจริงใช่ไหมจริงใช่ไหม อืมที่นี่เขาประดับเมื่อกี้เดินมาก็เป็นดอกไม้จริงสวยมาก อืม ไกลนึกว่าของปลอมเดี๋ยวนี้ คนกรุงเทพเจออะไรก็จะเป็นดอกไม้ปลอมหมด มาที่นี่ต้องทานอะไร
มาที่นี่นะคะ
ถามอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวฟังน้องก่อนมาที่นี่ต้องทานอะไรให้น้องเขา
จะเป็นชุดโตกค่ะ เป็นชุดแนะนำจะเป็นโตกมอญโตกไทยค่ะ แล้วก็จะเป็นโตกกัญชา
อ่าที่นี่เป็นเป็นเป็นร้านอาหารแบบมีอาหารมอญด้วย
ใช่ค่ะ
อ่าโตกมอญมีอะไรอะในโตกเช่น
จะมีเป็นปูหล่นค่ะ
อืมครูตั๊กสนใจไหมปูหลน
เทโพมอนค่ะเทโพมอน
ปูหลนแกงเทโพมอนแล้วอะไรอีกนะ
แกงส้มชะอม แกงส้มชะอมไข่ไหลบัวค่ะ
แกงส้มชะอมไข่ไหลบัว อยู่ในโตกนั้น
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเป็นสลัดผลไม้กุ้งทอดค่ะ
อยู่ในโตกนั้น
ค่ะ
โตกนั้นทานได้สามคน
สำหรับสองท่านค่ะจะมีข้าวสวยสองจานในนั้นค่ะแล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งขวด
เอาไหมล่ะแล้วเราก็ค่อยสั่งอะไรเพิ่ม
ใช่ค่ะสั่งได้
อ่าอย่างอย่างตกนั้นสนนราคาเดี๋ยวถามให้เพื่อนๆ
เจ็ดร้อยบาทค่ะ
เจ็ดร้อยบาท หรือไง อ่าหรือดูก่อนอ่าเดี๋ยวตัดสินใจ
แล้ว
เผื่อเผื่อมีเมนูอื่น
ปลา แล้วก็เขาจะกินสปาเกตตี้กะเพราไก่
โดกินอะไรครับ
ได้
อ่าอ่าอ่าจดไปสปาเกตตี้กะเพราไก่ สั่งกันเรียบร้อยครับ คุณตั๊กหันหน้ามาทางนี้ นะครับ
ดอกไม้สวย
มานั่งบนนี้ก็ก็มันก็จะได้เป็นส่วนสัตว์ของเราไปเลยไงใช่ไหม แต่ว่าถ้า ถ้ามีโต๊ะอยู่โต๊ะเดียวแต่ว่าถามน้องเขาแล้วว่าแขกไม่เยอะ ก็ไม่เป็นไรก็ แต่ด้านล่างนี้เขาก็เป็นนั่ง กับพื้นมันยังแดดแรงอยู่นะฮะย้อนแสงเพราะทิศตะวันตกอยู่ทางนี้ทิศตะวันตก แดดมาทางนี้ ที่นี่เมื่อกี้เขามีเมนู ขันโตกมอญนะฮะไม่ได้สั่งมา
แล้วก็เนี่ยฮะ วัดต่างๆเนี่ยก็เหมือนกับเป็นมีวัดมอญนะ เจดีย์มีเสาหงส์ เห็นไหมฮะ เห็นวัด ซูมให้เพื่อนดู ผ่านเจผ่านวัดสองสามแห่งที่นี่ก็ จะเห็นเจดีย์ทรงนี้ แล้วก็จะมีเสาหงส์ อ่า เสาหงส์เนี่ยแสดงถึง วัฒนธรรมของมอญนะครับ อืม อันนี้ก็คือแม่น้ำแม่กลองครับเพื่อนๆ เงียบสงบ แปลกไม่ค่อยมีเรือ แต่น้ำแรงฮะ น้ำไหลลง อ่า เรานั่งอยู่ที่ศาลาท่าน้ำของที่นี่ฮะ บรรยากาศดี เนี่ยนั่งนี่ก็ได้คุณ เก้าอี้โยก รับแสงแดด อ่อนๆก่อนพระอาทิตย์ตกดิน ฮีโร่จัดการ เราถอดแมสกันเถอะ ไม่มีใครสักคนแถวเนี้ย <laughs> ไม่มีใครสักคนนะ งั้นเราถอดแมสกัน เพราะว่าครูตั๊กเขาอุตส่าห์แต่งหน้ามา เก็บให้หน่อย เก็บในที่ที่สะอาด โดอ่ะ อย่าใส่กระเป๋ากางเกงเอาให้แม่
ทำไมแม่แม่ดู
ให้แม่
เอามาใช่ไหมครับ
โด ทำน้ำให้พ่อหน่อย พ่อหิวน้ำ
พ่อ
อืม นี่ครับ พ่อไม่เอาหลอด เดี๋ยวหลอดโซดา เดี๋ยว
จีน
เดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวมันก็อะไรอะ โซดามันก็ดันหลอดหล่นอีก ดอกไม้สวยงามฮะ ที่นี่เขาอยู่ท่ามกลางสวนต้นไม้
แม่ไม่เอาแม่แม่สั่งน้ำแล้วแม่ไม่เอา
อยู่ท่ามกลางสวนต้นไม้เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีแจ้งบอกว่าก็จะมียุงมีแมลงอะไรบ้างตามธรรมชาติ เพราะเขาอนุรักษ์ธรรมชาตินะ ก็จะไม่ค่อยมี ใช้ยาฆ่าแมลง ขับไล่ แล้วเทโซดาให้พ่อหน่อย
ให้พ่อ
นั้นก็ เขาเตรียมพวกยาที่เราแบบทากันยุงเอาไว้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าแดดร่มลมตกหัวค่ำอาจจะมียุงนะคุณ
อืม
ต้องระมัดระวัง
อืม
ให้ดูบรรยากาศสายน้ำ ไหลเชี่ยวบ้างครับ เดี๋ยวนี้ ไม่รู้เป็นไง น้ำในแม่น้ำลำคลอง ค่อนข้างจะไหลเชี่ยวเนาะ ทริปที่แล้วเราไปที่แก่งกระจานน้ำก็ไหลเชี่ยว
น้ำแรงมาก
น้ำแรงแต่ว่าแต่ว่าตรงนั้นอาจจะเป็นธรรมชาติก็ได้มั้งที่เขาล่องแก่ง ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดู
ขนมปังทาแยม
คลิปนั้นก็ลองย้อนไปดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆจำทริปที่ผมไป เขื่อนศรีนครินทร์ได้นะฮะ ไปเขื่อนศรีนครินทร์ได้เนี่ย ขึ้นไปพักที่
นั่น
ดักแคมป์อ่าเข้าไปพักที่ดักแคมป์ ก็ ก่อนที่จะขึ้นไปเนี่ยผมก็ไปทานอาหารป่า หรือว่าอาหาร พื้นถิ่นของเมืองกาญที่หนึ่ง
นะนะ อันนี้ใส่ตรงนี้ทำการนะอืม
ชื่อว่าร้าน ชื่อว่าร้าน
อืม
ครัวคุณแม่ร้านประจำครัวคุณแม่นะครับ ก็อร่อยถูกปากเราทุกเมนูเลย แล้วก็เจ้าของร้านคุณพึ่ง ก็เป็นคนรังสรรค์เมนูด้วยเป็นคนประกอบอาหารอะไรด้วย เอ่อก็ถามว่ายินดีให้เราลุยครัวพาทัวร์กินเที่ยวไหมก็ยินดีให้ลุยครัวได้เพราะนั้น ตาม ธรรมชาติของโดโด้พาเที่ยวฮะเราไปแบบเรียวเราไม่ต้องจัดฉากให้เรานะทำกับข้าวตอนไหนอะไรยังไงเนี่ยเราก็ ไปเวลานั้นเพราะนั้นมาพักที่นี่ห่างจากร้าน ของคุณพึ่ง หรือว่าร้าน ครัวคุณแม่ ร้านประจำครัวคุณแม่ของคุณพึ่งเนี่ยประมาณสิบกว่าโลแต่มันใกล้ๆมันขับรถไปแค่ สิบกว่านาทียี่สิบนาทีก็ถึงละตามธรรมชาติของของของต่างจังหวัดแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยก็ พรุ่งนี้ประมาณตีสี่ผมจะออกจากนี่นะมาตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไปนัดเขาด้วยว่า เอ่อถ้าตีสี่กว่าๆผมออกไปเนี่ยประตูของของที่นี่จะเปิดไหม นะครับก็ขอให้เปิดให้เราแล้วก็จะกลับมาเนาะเฉิบเลยแล้วก็จะกลับมาที่นี่นะครับ ก็เพื่อนๆก็ติดตามคลิปนะครับ ที่ผมจะไปลุยครัวของร้านประจำครัวคุณแม่ ของคุณพึ่งจะเป็นอย่างไรจะมีเมนูอะไรบ้างมีเทคนิคเคล็ดลับ สูตรเนี่ยจะเป็นของของคุณแม่คุณแม่ก็เป็นคนเก่าคนแก่ของของที่นี่นะฮะ ของเมืองกาญนี่แหละ รสชาติอาหารเราชิมแล้วถูกปากมากเพื่อนๆก็ติดตามชม เดี๋ยวสั่งอาหารไปหลายเมนูฮะเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันว่าที่นี่เขามีอะไรอร่อยนี่ครับกับข้าวมาส่งเรียบร้อยมาเสิร์ฟเรียบร้อยครับเขาดีฮะ จานเล็กจานน้อยดีจะได้ ทานได้หลายๆอย่าง มาแล้ว กับข้าวเร็วมากเลยอ่ะอันนี้ของพี่โอโด้แน่เลยสปาเกตตี้ใช่ไหมสปาเกตตี้อันนี้ของครูตั๊ก ตำผลไม้นี่ครับ ตำผลไม้ของครูตั๊กมาในจานที่เป็นดาวห้าแฉก อ่ะ เชิญเลยคุณนายชิมอ่าพี่โด พี่โด
อ่ะยกดิลูก
ยกโชว์หน่อย
เอาไม่ไม่อันนี้อ่า
ยกโชว์หน่อย เอาดอกไม้ประดับหน่อยเดี๋ยวทำหน้าปก <laughs> ยกโชว์หน่อยนี่ นี่ครับ อ่าสวยงามสวยงาม สวยงามจะทางนี้ก็เดี๋ยวรอพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าก่อน
แม่จะให้
อันนี้ครับ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ อันนี้ที่ผมสั่งไปไข่เยี่ยวม้ากะเพรากรอบ
นะครับ
ครูตั๊กเปิดฝาเลย อันนี้อะไร
แกงส้ม
แกงส้มชะอมไหลบัว ชะอมแกงส้มกุ้งนะ กุ้งเนาะ อืมฟิโด อร่อยมาก ชอบมาก สปาเกตตี้ขี้เมา อันนี้อะไรจ๊ะ
ข้าวสวยค่ะ
อ๋อ ข้าวสวย มาพร้อมกับคนสวยด้วย อืม สาวมอญไหมเนี่ย
ไม่ใช่
ใช่ไหม คนที่นี่ คน คนเมืองกาญเนาะ อ่า ถ้านึกว่าสาวมอญเดี๋ยวจะให้โดโด้ร้องเพลงสาวมอญ สาวมอญอะไร <laughs> โดบอกฉันจะกิน อ่ะคุณตั๊กเอาเลย อืม นี่ครับ จะหันกล้องทางนี้เดี๋ยวค่อยหันไปนะพระอาทิตย์กำลังจะรับ แนวเหลี่ยม ทิวไม้ อืม ชิวๆครับ ชิวๆให้เห็นย้อนแสงสักนิดหน่อยเนาะ นะฮะ เรานั่งทานกันแล้วก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ตรงนี้ อืม พี่โด กล้องก็ตามไม่ทันเลยพี่โด
เราชอบ
ปิดกล้องไปแป๊บเดียวลุย เมื่อกี้ เมื่อกี้ที่ นู่นโดโดกินเยอะไหม ไม่เยอะ
กินแต่ไก่ ข้าวเหนียวไม่กิน
อ๋อ คลิปก่อนหน้านี้ก็ ร้านอะไรนะ แจ่มใส
อยากใจสอง
แจ่มใสสอง ได้ฟังชื่อร้านแล้วไม่ใช่ที่สุพรรณนะฮะ เป็นที่ราชบุรีนี่แหละ แต่เขาชื่อร้านแจ่มใส ส้มตำแจ่มใส ใช่
อืม
แล้วก็มี มีกี่สาขานะ สี่สาขา
สี่สาขาแจ่มใสหนึ่งแจ่มใสสองแจ่มใสสามแจ่มใสสี่พี่น้องทั้งหมดเลย
แต่ไม่ได้อยู่ห่างกันเลยนะ เรียงกันไปห่างกันไม่ถึงกิโลอะ ตามแนว
อืม
คลองชลประทานของทางราชบุรีเขาอะนะฮะ เราไปแจ่มใสอะไรสอง
แจ่มใสสอง
อืม ครับ อืม เป็นไงพี่โดไม่ให้การใดๆ อ่ะเดี๋ยวพี่โดก็ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงนี่พี่โดก็ชอบ มี เอฟ ซี บอกว่า เอ๊ะทำไมชอบพูดพี่โดโดชอบพี่โดโดชอบ จริงๆโดโดเขาทานอะไรได้ไม่กี่อย่างนะฮะ เห็นเราไปทานอะไรกับคุณยุ้ยคุณตู่อะไรนั่นก็ ก็ เอ่อบางอย่าง สมมติว่าสั่งมาหกอย่างเนี่ย โดโดจะทานได้ประมาณอย่างหรือสองอย่างเท่านั้นแหละ นะ ในคลิปในคลิปอะไรล่ะ ไล่ทวีการนะที่ไปกินโตกน้ำพริกเนี่ยทั้งโตกทั้งปลาทูเนี่ยโดโด้ไม่ได้ทานนะฮะ แล้วก็มีเมนูอะไรอีกนะที่ที่ที่โดโด้ทานไม่ได้อะ เมน
น้ำพูริกไง
น้ำพริกอะทานไม่ได้ คือไม่ใช่ทานไม่ได้หรอกแต่เขาไม่ชอบทาน ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเออทำไมบางทีสั่งกับข้าวเยอะแยะบางคนก็จะประท้วงผมว่าสั่งแล้วเหลือแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือพอเรามีโดโด้เนี่ยบางทีเราต้องเผื่อๆไว้บางทีโดโด้ เขาไม่ทานขึ้นมา หรือโดโด้เนี่ยถามอะไรเนี่ยเขาก็เอาครับเอาครับทุกอย่างแหละครับตอบรับอย่างเดียวอะ แต่ว่าพอสั่งมาบางทีก็ไม่ทานเราต้อง รู้ใจเขา
ไม่เอาอ่ากิน
แล้วก็บางทีก็มี
แบ่งครึ่งนะลูก
ถ้ามีคนที่รับประทานร่วมกันเนี่ยเขาจะรู้ฮะเขาจะทราบดี เพราะว่าคนที่มาร่วมทริปกับเราหรือทานข้าวร่วมกับเราอ่ะเขาจะรู้จักครอบครัวเราเป็นอย่างดีว่าอะไรเป็นอะไร แต่ถ้าหากว่า เป็นคนที่เราไม่รู้จักเนี่ยเราก็จะ save โดโด้นะฮะเราก็ ไม่บางทีก็โดโด้อาจจะไม่ได้ทานร่วมในวงด้วยซ้ำไปถ้าเป็นคนที่ที่ไม่คุ้นเคยกับครอบครัวเรากับ กับกับโดโด้เนี่ยนะฮะ เพราะว่าเขาอาจจะไม่เข้าใจไงไม่เข้าใจ แต่ส่วนมากคนที่มาทานข้าวอย่างเช่นคุณยุ้ยคุณตู่เนี่ยเขาเข้าใจฮะว่าว่าโดโด้อะไรอะไรทานโดโด้ทานได้ทานไม่ได้ อะไรสั่งมาเฉพาะโดโด้บางทีพวกเราเนี่ยไม่มีใครอยากทานเมนูนั้นหรอกแต่สั่งมาเพราะโดโด้เขาทานก็ก็อาจจะเห็นว่าไม่มีใครทาน เมนูนั้นจะมีแต่โดโด้ทาน อ่าไม่ใช่ว่าสั่งมาให้โดโด้ทานคนเดียวคนอื่นห้ามทานนะไม่ใช่นะครับ อืม อืมครับ ครูตั๊กอ่ะบอกรสชาติเพื่อนๆหน่อย ที่ครูตั๊กสั่งมาครูตั๊กทานอะไร
ส้มตำผลไม้
แซ่บบอ
มามาบาบานั่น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 
มันนี่ดี
<laughs>
แซ่บมาก
มิน มิน
แซ่บมาก
อืม
งางอกฟิโดเขาจะเขาจะประท้วงภาษาอีสานเนี่ย
แซ่บมาก อืมแซ่บมาก อร่อย อะไร
แต่ บางทีมี คำบางคำอะไรเงี้ยโดโด้เขาจะแต่เราก็ไม่ไม่เข้าใจหรอกแต่เป็นอาการของเขาอะนะฮะ แต่เราก็จะทำเฉยๆเขาเขาไม่ชอบเขาก็จะแสดงออกอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคนออทิสติกเนี่ยไม่มีมายานะฮะ อ่ะเดี๋ยวผม
ผลไม้มีประโยชน์
ชิมไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์มั่งพูดนู่นพูดนี่ไปเรื่อยๆกับเพื่อนๆไปเรื่อยๆลืม ที่นี่เขาสไตล์ก็ต้องบอกก่อนนะฮะว่าที่นี่เขา ร้านอาหารแบบสไตล์มอญนะ
พอแล้ว
อาจจะเป็นสไตล์ของเขาก็ได้ เอ่อ เมนูเหมือนกันแต่อาจจะรสชาติหรือว่าความแตกต่างเหมือนกัน เคยทานที่อื่นก็ไก่อาจจะ
เหลือง
ทอดทอด แข็งกว่านี้เนาะแล้วบางทีอาจจะแข็งไง อันนี้สูตรของเขาอาจจะไม่ต้องการให้ไก่แข็งมั้งลองชิมรสชาติดีกว่าครับ
พอแล้ว
อืม
น้
อืม ก็อร่อย ไก่นุ่มดีฮะ อืม แล้วก็พริกก็หั่นมาอย่างนี้เลย อืม เอาเม็ดมะม่วงมา พริกแห้งมา ติดไก่มาสักนิดหน่อย พริกแห้งเม็ดมะม่วงมา เนี่ย อย่างเช่นอย่างเงี้ย โดโด้เนี่ย ทานก็คือทาน ลักษณะทานก็ไม่ใช่เป็นทานแบบสังสรรค์กินไปเรื่อยๆคุยไปไม่ฮะ
ำอิ่มก็อิ่ม
เพราะว่าโดโด้เขาไม่คุยไงฮะ ทานก็ทานให้อิ่ม อิ่มแล้วก็จบ อืม เขาก็จะไปเที่ยวหรือทานอยู่บ้านเหมือนกันฮะ จะไม่ใช่ว่าทานในลักษณะแบบสังสรรค์ ทานไปคุยไปเรื่อยๆ โดโด้ก็จะไม่เป็นแบบนั้น อืม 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 พระอาทิตย์เริ่มสวยแล้ว คุณ ไม่ได้ เมื่อตะวัน รับแนวเหลี่ยมภูผา ไม่มีภูผาก็รับแนวเหลี่ยม ไม้ โดเคยฟังไหมเพลงนี้
แม่ครับ
ลองได้ไหม
ครับวัน
เมื่อตะวัน รับ
เมื่อตะวันนี่
รับแนว
นับแล้วนะ
ลองไม่ได้ <laughs> เอาไว้พ่อเปิดให้ฟังก่อน
นับน้ำตาหมด เด็ก
อืม อ่ะ อันนี้
น้ำน้ำน้ำ
เมื่อกี้ครูตั๊กก็ทานใช่ไหม อันนี้
น้ำตาหมดแน่
ครูตั๊กก็ทาน เมนูนี้ครูตั๊กเคยทำเนี่ย
ใช่
อืม
โดกินย่างกะเพรา
นะ
เอาไหม
หมดแล้ว
หมด หมดความ หมด ความ
เดี๋ยวเอาตัว เอาตัว
อ่า
เอาตัวไข่เยี่ยวม้ามาด้วย อืม ครับ
อืม เออ อ่า
อืม
เรามองเห็นครับ
อืม อร่อย
แดง
แต่กลิ่นกะเพราแรงดีเนาะ
บ้าน
สงสัยก็จะ
มันกะเพราบ้าน
อืมใส่กะเพราบ้านเนาะ
กะเพราแดงบ้าง
ใส่กะเพราเยอะด้วย กลิ่นกะเพราแรงเลย หอมอร่อย ถ้าคลุกข้าวคงอร่อยมาก
ไม่ข้าวอ่ะ
ไม่เอา อืม พนักงานที่นี่เขามีความสุขนะ เขาบุกป่าฝ่าดงไปได้ด้วยอ่ะ <laughs>
น้องขอน้ำเปล่าขวดเล็กขวดหนึ่ง
น้ำเปล่า
อ่ะแกงส้มยังไม่ได้ชิมบอกรสชาติเพื่อนๆไหลบัว
อืม
กุ้ง
แก้ว
สาย
สายบัว
ผม
แต่เป็นไหลบัวนะไม่ใช่สายบัว
อืมไหลบัว
อืม
มาหาผัว
ชะอมไงพี่โดชิมหรือยังเมนูเนี้ย
ใครชอบหมูตาคอ
เพราะพี่โดชอบกินชะอมเนี่ย
อืม อืม
ไงครูตั๊ก นึกถึงแกงส้มป้าบัวไหม ก่อนมาชิมแกงส้มป้าบัวปลาช่อน
ตก ตก
อันนี้มันเป็นของคนภาคกลางเนาะรสชาติแบบคนภาคกลางใช่ไหมอันนี้ อืม โดอยากจะลองชิมไหมชะอม
ไม่ไม่
เอาไหม
ครับไม่
อ่ะชะอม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  อืม อืม
อ้าว
โดกินกุ้งไหม
โยนเปิดน้ำได้ไหม
เปิดเปิดน้ำ แบ่ง ไม่เนื้อแบ่ง อืม
โดเอาไหม
ทะเล
เอาไหม
ครับ
อ่ะน้ำน้ำแกงด้วยอ่ะน้ำแกง ใกล้
กุ้งหัวไก่คือไม่
ๆผมเอาชะอมกับไหลบัวมาครับมาชิม ได้ยินเสียง ปี่พาทย์มอญป่ะเขาเรียกปี่พาทย์มอญป่ะลอยลมมา หรือหรือมาจากวัด พระอาทิตย์จะรับ แนวเหลี่ยมต้นไม้แล้วนะฮะ
ว้าย
อืม กรอบ ช่วยตักเลย นี่เอายกอ่าเก่งมากยกไปใกล้
เอาแล้วสวัสดีครับ
ติดใจแล้วติดใจแล้ว เห็นทำท่าว่าจะอิ่ม
โดนะโดนะ
อืม เอากินได้กินไปคุณขอแก้วน้ำ เติมน้ำแข็งให้หน่อยค่ะ ใช้มีให้ทำให้เนี่ยเป็นสิ่งประเสริฐสุด
ตาม
เดี๋ยวดูทำท่าจะอิ่มโดนแกงส้มฮะ นี่ครับ
ไป ไป
นี่ใครสั่งคนนั้นรับผิดชอบนะเนี่ย
กินผลไม้อยู่เนี่ย
อืม
เล่นเล่น
อืม อืม
อันนี้อันนี้ผมสั่ง
ไปครับ
ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์
กินไม่อร่อยไหม
เอาชิมเลย สไตล์ร้านอาหารมอญ
อืม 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 อืม
เห็นพระอาทิตย์ ลิบหลีลิบหลีฮะ แสงส่องลอดทิวไผ่มานิดนึง ก็พระอาทิตย์ ลับขอบฟ้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทาง ห้องอาหารเขาก็ เปิดไฟให้เรา สว่างไสวประดับประดาสวยงามครับ ชื่นชมสายน้ำในยามพระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว เห็นนี่ไม่ใช่หมอกนะฮะ รู้สึกว่าตรงแถววัดเนี่ยเขามีเผาอะไรไม่ทราบ กลิ่นควันก็ลอยมาทางนี้ เผาหญ้า เผาหญ้าอะไรตรงนี้นะ ก็เป็นไปตาม ธรรมชาติหรือว่า สุมไฟไล่ยุงให้วัวควายเนาะ อะไรทำนองนี้ไหม สุมไฟไล่ยุงอ่ะ เขาก็จะมีอย่างเงี้ย พอพลบค่ำก็จะสุมไฟ คอกวัวคอกควาย นี่ก็เป็นกลิ่นอายของความเป็นธรรมชาติครับ
คุณ
เนาะ
อ่ะ
อืม
จะหอมแม่อ่ะหอมแม่จะหอมค่ะ
อิ่มยัง พี่โดอิ่มยัง อิ่มแล้ว
อิ่มยัง
อิ่มแล้วครับ
หมดทุกอย่างหมดทุกอย่าง
อ่ะอิ่มแล้วค่ะ อร่อยไหม
นะครับ
นะครับไปด้วยทานอะไรไป
อืม
เอ้ย
ด้วยทานอะไรไปจ้ะ
อืม
ด้วยทานอะไรสปาเลย
เดี๋ยวที่ขี้เมา
อ๋อสปาเกตตี้ขี้เมา
อืม แกงส้มเหมาหมด สะอึก
อืม
เนี่ย
เลย
อ่ะดื่มน้ำเถอะ
อืมใหม่อ่ะเอ้ย
อืม
ดื่มน้ำ
พรุ่งนี้ก็ตื่นสายๆอืม
ตื่นสายคุณไม่ตื่นอะไร
ตื่นสาย
พักแล้ว
พักผ่อน
อ่าพักผ่อน
อืม อ่า ไปครับ กลับห้อง พระอาทิตย์ตกดินพอดี คุณเมื่อกี้เช็คบิลไปเท่าไหร่นะ เก้าร้อยแปดสิบ อ่า มา
มีตรงนั่งตรงนี้ด้วยนะเรา มาแค่
ใช่ แต่ตรงเนี้ยเขาเขียนป้ายไว้ว่าให้มาลงได้ไม่เกินสิบห้าคน
นั่ง
เนี่ยอันนี้เป็น เป็นแพนะฮะ เป็นโป๊ะ เป็นแพ ให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศสายน้ำ อืม โอ้ หมอกควันเมื่อกี้นี้ วิวของสะพาน ข้ามแม่น้ำแม่กลองครับ น้ำไหลเชี่ยวฮะน้ำเยอะ ไป กลับเข้าที่พักครับ พรุ่งนี้มีภารกิจแต่เช้า เดี๋ยวไปนั่งตัดคลิปแล้วก็ รีบนอน บรรยากาศยามค่ำคืนนะ เก็บภาพให้ เพื่อนๆดู อ่าไปขอบคุณครับขอบคุณครับ จะเดินไปดูตรงนู้นไหม เดินไปดูทางนู้นไป
ขายต้นไม้กัน
อืม
ต้นไม้แท้ๆเลยนะเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาทานที่นี่
อืมไปเดินไป
อ่าถ่ายถ่ายรูปตรงนี้เลย สวยอ่ะเราน่าจะนั่งตรงนี้เมื่อกี้เนี่ย ตรงนี้ลุกนี่ อะไรแล้วนะ
นั่งนั่ง
ค่ะเอาแมสลงเอาแมสออกเอาแมสออก
ทำไม ใส่หน้าจ้า
อืมไฟสวยฮะ
ฮะ สวยอ่ะเราด้วยนะ
อืม
นั่งนั่งนี่
นั่น
หนึ่งหนึ่งสองสาม
อืม โลกขมวพุงหน่อย
หน่อย
<laughs> ไป ไป
มาพี่โรดอ่ะ
ชมบรรยากาศกันไปถึงห้องพักเลยนะครับแล้วก็ปิดคลิปไปด้วยเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกด
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์ให้ให้โดโด้พาเที่ยวหน่อยนะครับ
Subscribe
เจอกันที่ต่อไปครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับ